สวัสดีครับพี่น้อง อิสานกันบูดมาอีกแล้วครับ มื้อนี้สิมาลาบโครงไก่ อันนี้สับแล้ว บ่ได้ถ่ายโครงให้เบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมกำลังรวนครับ มันจักหน่อย เดี๋ยวจั่งปรุง ใส่เกลือไปแล้วจักหน่อย ครับผม เดี๋ยวแล้วจั่งสิมาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ จั่งสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อครับ มา อยู่ผู้เดียว บ่มีไผถ่ายให้ ใส่หอมเจียว ดับคาวจักหน่อยนะครับ ไม่ได้ปรุงมือเดียวเลยบาด ข้าวคั่ว น้ำปลา โอ้ย ตาลายนะครับ บักนาว บ่อยากใส่หลายปานใดบักนาว มันอึดช่วงนี้ โอ้ย ตายแล้ว วิ่งได้ที่แล้วครับ ไปสองเป๊ก อ๋อ ลงไปก่อน เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนนะครับเด้อ มาครับ บักพริกต่อ มือเดียว ตาย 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 นี่ซะเนาะ ข้าวคั่วแน่เนาะ แคนๆ หอมๆ ตีนนะครับ จำ <laughs> ได้ออกอยู่ผู้เดียว เดี๋ยว ชูรสนี่จักหน่อย ขาดแต่ โอ้ย น้ำกระเทียมดอง โอ้ มันแฮง โครงไก่เนาะ โครงไก่บ้าน ขาดคุณเอาด้วย ขาดทุกอย่างเลย ได้ลิ้นไปแล้วบ่ โอ้ย บักนาว เอา แซ่บบ่ บ่แซ่บก็กินนะครับ เดี๋ยว ใส่ผักเนาะ เอา โอ้ย ลำบากแฮงครับ เดี๋ยวไปจัดจาน ถ้าเบิ่งตอนจัดจานนะครับ โอเคครับ ครับผม แล้วล่ะ ลาบโครงไก่ บ่แม่นลาบนกขุมนะ แต่ว่าเฮาก็ต้องจักหน่อยเด้อ เบรกใหญ่ๆ ผักแกล้ม มีส่ำนี่ล่ะ ไปอยู่ ลูกโดดก็บ่กล้าสั่นดอก มันสิเผ็ดแฮง แต่ผมมักกินหอมแดงนำเนาะ คือกันกับลาบนกขุมพี่น้อง แต่กระดูก ช่องหลาย เป็นสมัยยามอยู่หอยอ่ะ มันไม่ขอมือ ก็เก็บอย่างเดียว โอเคครับ เอาอ่ะ แค่นี้ฮะ ยกเบรกก่อนล่ะ ยาวนี้ได้ครับ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม โอเค จบคลิปครับ